สัมพุทธัสสะ
วันนี้นะคะขวัญมาถวายเพลนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกสาว อายุครบ 14 ปีค่ะ แล้วเขาได้ชวนเพื่อนๆมาทำบุญด้วยกันนะคะ ยังไงขวัญก็ชักชวนเพื่อนๆมาทำบุญพร้อมกันนะคะ
เด็กๆไม่มัดมือลูก
ถวายเพลค่ะ หลังจากถวายเพลเสร็จพระก็ เมตตานะคะ มัด ตัว ข้อมือนะคะ สายสิญจน์ที่ข้อมือค่ะ
ไปเลยต่อแถวไปเลยลูกไป
เพื่อ ให้โชคดีนะคะ รับโชคกันไปทั่วหน้าค่ะ ทยอยกันมาทีละคนนะคะ เด็กๆ อีกปีหนึ่งก็จะเป็นนางสาวแล้วนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเด็กหญิงอยู่ นี่คือรวมพลังค่ะ สายสิญจน์
โอเค
หลังจากนั้นนะคะ ตรงข้างหน้าของวัดเขาก็จะมี
ให้อาหารปลาแล้วเหรอ
เป็น คลองนะคะ เพื่อที่จะมาให้อาหารปลาค่ะ
หืม
นี่ค่ะ เป็นคลองกว้างเลยค่ะ แล้วก็ร่มรื่นน่านั่งมากเลยค่ะ ปลาเยอะนะคะ หมดไป 5 ถังด้วยกันค่ะ ทำบุญร่วมกันค่ะ